จงฝากดาบราชันเล่มนี้ส่งไปให้ถึงมือรัชทายาทให้ได้
ได้ขอรับ
แล้วตอนนี้พวกพ้องข้าสู้กันจนตัวตาย ล้มหายตายจากไปหมดอะ เจ้าไปอยู่ที่ไหนกัน ไอ้พวกขี้ขลาด
ไอ้พวกสมุนแมงป่อง
ท่านแม่ ข้าจะใช้ดาบเล่มนี้ กอบกู้อาณาจักรโกคุ และแผ่นดินของพวกเรากลับคืนมา ให้ได้
พบกับกิจกรรมการฉายผลงานของนักศึกษา และการพบปะรุ่นพี่ศิษย์เก่าในสายอาชีพ และรับของที่ระลึกต่างๆ มากมาย ได้ในงาน dc Meeting ครั้งที่ หนึ่ง วันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่สถาบันเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่น แล้วพบกัน